สวัสดีนะครับ มาพบกับเรานะครับในช่อง ช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาแล้วนะครับ มาถึง แล้วนะครับ ที่วัดกุดโจกใหญ่นะครับ วันนี้นะครับ นี่แล้วก็พาพี่ขวัญของเรานี่ผูกไว้ตรงนี้นะครับ วันนี้ แต่ก่อนเราผูกไว้ข้างหลังนู่นครับ ข้างหลังโอ้ไม่ใช่ข้างหลัง ข้างล่างครับผูกไว้ข้างล่างนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็โอ้มันทำเลไม่ค่อยเหมาะนะครับ คนเดินพลุกพล่านเหลือเกินนะครับ ก็เลยเปลี่ยนทำเลใหม่ เอามาตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้เหมาะมากเลยนะครับ รถก็จอดตรงนี้นะครับ นี่เป็นอะไรที่เหมาะเจาะมากเลยนะครับ รถจอดนี่ช้างจอดนี่ ส่วนที่เหลือนะครับ จะจอดตรงไหนก็คือที่พักของเรานี่แหละครับ นี่ อ้าวอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ เหมาะมากเลยมีหลังคาพร้อมนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นโรงจอดรถนะครับ ตรงนี้ โอ้ โรงจอดรถของ พระอาจารย์นะครับ แต่วันนี้เราขอยืมโรงรถพระอาจารย์เป็นที่พักเราก่อนนะครับ วันนี้นะครับ
ไม่มีคนมาพลุกพล่านก็ไปกินมันได้ แต่ถ้าเด็กน้อยมันมาเดินแถวนี้ก็ไม่ได้
นี่ครับท่านเจ้าภาพก็เตรียมน้ำดื่มน้ำอะไรมาให้แล้วนะครับ นี่น้ำแข็งพร้อม นี่เตรียมมาให้กับควานช้างแล้วนะครับ นี่ครับ
น้ำอยู่นี่เด้อ
เหมาะมากเลยนะครับ ตรงเราเนี่ยจับจองได้ก่อนเพื่อนเลยนะครับ
คนไม่เปียกแน่นอน
เทาเฮาของเรา6 เสานะครับเทาเฮาของเรา6 เสานะครับ คืนนี้นะครับ นอนนี่นะครับ พัดลมพร้อมพัดลมก็มาแต่บ้านนะครับรถก็มาพร้อมนะครับ <laughs> นี่จักรยานก็มาพร้อมนะครับ
กินมะพร้าวไหม
โอ้ลองดูครับลองดู ของใครจะแบบไหนไม่รู้ครับแต่ว่าของเรานี่เหมาะเลยนะครับ เหมาะมากมาย
เปลือกขนุนตรงนู้นอย่าง เปลือกมันกินไหมที่เขาแกะยองออกแล้วน่ะ
กินครับกินได้ครับ
แต่ว่าเขาใส่ถุงดำไปให้แล้ว
อ๋อครับครับครับ อ๋อตอนนี้ก็เราก็จะเตรียม นะครับ ที่หลับที่นอนไว้นะครับ เพราะว่า ไม่รู้ ข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่เรามาถึงเราขอจัดที่นอนไว้ก่อนนี่ปูเต็นท์เรียบร้อย นี่เหมาะมากเลยนะครับ
สาปูด้วยบอก
สัตว์ปูด้วย
ยังไม่นอนนะคะแต่ก็เตรียมพร้อมเฉย
อ้าวก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เหมาะมากเลย ได้ดูได้อยู่ใกล้ช้างด้วย ได้อยู่ใกล้รถด้วย ได้อยู่ใกล้ไฟด้วยเด้อใช้ไฟด้วยเด้อครับ พระคุณเจ้าเอ้ย พระอาจารย์ให้ใช้ไฟด้วยเด้อครับ ขอไฟพระอาจารย์ไปแล้วบอกจ้า
ถ้าไม่มี
โอ้ถ้ามีไฟนอนไม่หลับนะครับโอ้ยเป็นคนที่นอนยากเหลือเกินนะครับ
มีไฟไม่ได้นะร้อน
นี่ปลั๊กไฟเราเตรียมมาพร้อมนะครับนี่
ไฟก็เอามาพร้อม
เตรียมพร้อมทุกอย่าง สำหรับการพักแรมค้างคืนนะครับเหมาะเตาะ
ไปเดี๋ยวเรากางเต็นท์ก่อนนะ
เดี๋ยวเรารอ เวลาก่อนตอนนี้อย่าเพิ่งกลางนะครับ
เดี๋ยวค่อยกาง
เดี๋ยวค่อยกลางเดี๋ยวค่อยกลาง เดี๋ยวเราไปต่อสายไฟมากับ พระอาจารย์ก่อน
พ่วงไฟมาก่อนต้องชาร์จรถก่อน
นี่เรา
นี่อันนี้สายของพระอาจารย์
โอ้ยมาคนละที่
ไม่อันนี้สายเขานี่เฉยๆเขายังไม่ได้เสียบ แต่ว่าสายพระอาจารย์มันน่ากลัวมาก <laughs> นี่สายเขาอยู่
เอาสายเรานี่แหละ
สายเราแหละปลอดภัย
เดี๋ยวก็มาพ่วงเอาตัวนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราพ่วงไฟก่อนเราจะชาร์จ จักรยานไฟฟ้าไว้นะคะทุกท่านตอนนี้ยกจักรยานไฟฟ้าลงมาแล้ว นี่
ลงมากระเตงให้
กระเตง อยากจะบอกว่า พี่ขวัญไม่เล่นนะคะพี่ขวัญไม่ได้เล่นแต่ว่า น็อตบางทีมันอาจจะหลวมอยู่แล้วทีนี้พออยู่บนรถมันกระแทก กระแทกไปกระแทกมาแล้วมันเคลื่อนนะคะ น็อตก็เลยหลุด น็อตหลุดตอนนี้เลยถอดกระแตงไว้ก่อนนะคะ เราพ่วงสายไฟก่อน แต่ไม่รู้ห้องน้ำห้องท่าอยู่ตรงไหนนะคะทุกท่าน ไผ่เหลือง ถึงไหม
ถึง
ถึงยัง เดี๋ยวนะ เอาหนึ่งสอง
นี่
เหมาะเจาะ
ฮะ
เนี่ยบนบิ๊กเฟอร์ ไฟก็พร้อม
ระวังเกา ครับผม
ฮะ <laughs> ใคร เรียกว่าอะไรนะ
คุณทอง
อยู่ไหน นี่คุณทองด้วยบ่
ยังไง
อ๋อ โอ้ยคุณทองอยู่นี่พูดสิเจ้า
คุณทอง
คุณทองพูดดิ เอาก็นึกว่าใครเรียกพ่อ นั่นอะไรนะ
แก้ว เรียกแต่แก้ว
แก้วจ๋าบอก
แต่แก้วแก้วทกไป
แก้วแก้ว แก้วเดี๋ยวนะ เหรอ
แก้ว
แก้วตัวเดินนะควงอยู่นะตัว เดี๋ยวไปดูแก้วจ๋าก่อนนะนั่น แก้ว แก้ว ชื่ออะไรเหรอ แก้วจ๋า ฮะ อะไรนะอาจารย์ พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้นี่ ฮะ พูดใหม่สิ นั่น ไม่คุยแล้ว คุยให้ฟังหน่อย แก้วจ๋าแก้วจ๋า อ่ะ แก้ว แก้วอยากออกแล้ว แก้วอยากออกแล้วโอ้ เนาะอยากได้ไปไว้ที่บ้านน่าจะดีนะคะ คุยด้วย แก้วแก้ว เราพ่วงสายไฟไว้ก่อนนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศที่พักของเรา ถือว่าเหมาะสุดๆค่ะ ชาร์จโทรชาร์จจักรยานไฟฟ้าไว้ก่อนค่ะเพราะว่าเจ้าหมูนี่ไม่ยอมชาร์จไว้เลย ขี่อย่างเดียวชาร์จไม่เต็มสักทีเลย นั่นเห็นไหม ชาร์จต่อตอนเช้าแล้วไม่เต็มนะคะก็มาชาร์จที่นี่ต่อ พัดลมเปิดดูสิพัดลมใส่รถไว้ตั้งนานแล้ว
เย็นเจี๊ยบ
โอ้ หมุนอยู่โอเค นะคะ
เออต้องคุณจุ๊บหลอดเนี่ย
แล้วก็ อันนี้ก็ทางด้านคุณตา ทางเจ้าภาพเนาะ เพราะว่านี่เป็นงานวัดนะคะทุกท่านงานวัดก็จะประมาณนี้ ได้อาหารได้เครื่องดื่มมาบริการแล้วนะคะน้ำดื่ม หรืออาหารเย็นอาหารเย็นก็ถ้าไม่มีอะไรก็บอกว่า จะไปทานที่โรงครัวก็ได้นะคะ
เดี๋ยวไปหากันมะพร้าว
หาการมะพร้าวพี่ขวัญก่อน เดี๋ยวไปชมนะเอาปิด เธอเปิดพัดลมไว้ทำไมอ่ะ
มันก็ลองเชฟดูเนาะ เชฟอยู่เชฟอยู่
แล้วลงไปชม พลายอาร์ม ทองคำด้านล่างนะคะ ขวัญเอ้ยเอาไม้เข้ามาเล่นนะ
ไม่ต้องเห็นเราไม่ใช่โอเล่
เจ้า โทรศัพท์เจ้า ใช่คนโทรมาเยอะเราบอกโทรศัพท์ไม่เอาลงมา จากเมื่อกี้นะคะ ก่อนที่เรามาถึงพี่ขวัญผูกตรงนู้นแต่ว่าคนพลุกพล่านค่ะ ทุกท่าน คนพลุกพล่าน แล้วก็ที่นอนก็ค่อนข้างที่จะลำบากไพศาลก็เลย ย้ายมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ใกล้รถด้วย มีโรงที่นอนที่พักมีปลั๊กไฟ พร้อม ก็เลยเหมาะกว่าที่เก่า ก็เลยต้องย้ายค่ะ <laughs> เพราะว่าตรงที่เก่านี่รู้สึกว่า คนเยอะอู้ยิ่งพลายอาร์มค่ะนุ่น ปาด ขวัญใจมหาชน ฮะ อะไรมาได้ดอก โอ้ พี่อาร์มตอนนี้เป็นขวัญใจมหาชนเลยค่ะ เห็นไหม <laughs> มีแต่คนมารุมเลย เก็บค่าบัตรวะนี่ เก็บค่าบัตรค่าบัตร20 20%โอ้โห ดูอ่ะทางโน้นดูนั่งไม่ตาแบบไม่กระพริบเลยนะคะดู ปาติโท ในบรรดาสามเชือกนี้นะครับ ดูพลายอาร์มนี้รู้สึกว่า จะดึงดูด ท่านผู้ชม มากกว่าทุกเชือกเลย เก็บได้เท่าใดล่ะ
ยังบ่ทันได้พอบาทครับ
เอ้าจะได้คือบอกเก็บบัตรเบิ่งว่าพุ่น โอ้อย่าอันนั้นกัน
หยอกกันลายอย่าหยอกกัน
มาสิลงไปหาสร้าง
แถววัดเก่าบ่ครับ แถววัด
อ๋อ โอ้เฮาธรรมดาบ่ได้ดอก
ว้าบ้านผมเห็นอยู่หยัง
บ่ เขาเฮ็ดหยังล่ะ
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดโรงรถโรงหยังเขาบัดนี้ แต่ เมียก็ไปผมเมียผัว
ติจังสั่นล่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าชอบนะคะ ทุกท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ
ไปเบิ่งตัวเทิงครับหน้าเงา
1ไลค์1กำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
คนตรง